โอเค สวัสดีครับ พบผมนะครับ ช่อง JJameSS อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นการอัปเดต patch ประจำเดือนธันวาคมนะครับ เพิ่งอัปเดตไปวันที่ สิบ ธันวาที่ผ่านมานะครับ ก็คือนี่เลยครับ เป็น Merry Christmas นะครับ ก็คือเป็น patch อ่า เดือนธันวาคือมีกิจกรรมคริสต์มาสเองนะครับ มาดูกันเลยว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ โอ้นี่เลยรูปหน้าปกนะครับ ก็จะมี X-Tube นะครับ City Class เนาะ แล้วก็ X-Boat นะ ก็คือเป็นรถ อ่า City Class เหมือนกัน แล้วก็มีคันใหม่นะครับ อันนี้เป็น X-Wing นะ เป็น Exotic Class นะฮะ ก็คืออ้อมีรถยนต์คันใหม่ด้วยนะครับ เป็น Class Sport นะครับ Nichiya อาร์ สามสิบสอง นะครับ นี่อย่างเฟี้ยวนะ คลาสสิกมากนะฮะ ไปสอยกันได้นะ ราคาก็ประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็มีเซตแต่งด้วยนี่นะครับเซตแต่ง ซี เค เอส นะครับ ยกชุดนี้ก็รวมๆประมาณ สี่ห้าร้อย ได้นะ ที่คำนวณมานะครับ แล้วก็นี่รถยนต์คันใหม่ เป็นการเปิดแคปซูลนะครับ ลุ้นเอานะ อ่า เม็ดละ สี่สิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็เป็น cash ก็คือ สองล้านห้า แต่นี่เห็นไหม สามารถใช้งานได้วันที่ ยี่สิบสอง ถึง หก มกราคมก็คือแบบจะกักไปไหนนะฮะ อัพ patch วันที่ สิบ เปิดให้สู่วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็คือรอกันหน่อยนะสำหรับใครที่รอคันนี้อยู่นะ ก็คือน่าจะเฟี้ยวเลยแหละผมว่า แล้วก็ต่อมาเป็น Class City นะ X-Tube คันนี้ก็ผมว่าเคยเห็นกันละ เพราะว่าเขาจะวางขายทุกปีนะ เป็นแคปซูลแบบนี้ ราคาเท่ากันเลยนะครับ แล้วก็ X-Boat เหมือนกันนะฮะคันนี้เป็นรถแบบเป็นเรือนะฮะ ก็สนุกสนุกนะฮะเฮฮาได้คันนี้ ราคาเท่ากันเลยนะครับ สี่สิบเก้า บาท แล้วก็สุ่มเงินเรนนะครับ สองล้านห้า วางจำหน่ายวันเดียวกันเลยนะ ยี่สิบสอง ธันวาถึง หก มกรานะครับ เพิ่มไอเทมใหม่นะฮะ สปอยเลอร์หลังนะครับ Nichiya S อืม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ quest ใหม่ อันนี้ เอ่อ quest สะสม แอล อี Golden Stamp นะครับ รับได้ตั้งแต่เวลหนึ่ง อ่า อันนี้นะครับก็คือง่ายๆว่าเราเนี่ยต้องไปลง แอล อี นะครับ แล้วก็ได้ อ่า ต้องเป็น แอล อี แบบโหมดใหม่ด้วยไหม นี่เนี่ยหาได้จาก Flying Tournament เท่านั้นนะครับ ก็คือไอโหมด Flying Tournament ถ้าลงแล้วได้ที่หนึ่งนะ ก็จะได้เป็น แอล อี Golden Stamp นะ แล้วก็เอาสะสมสองชิ้นนะ เพื่อมาแลกกุญแจเนี่ย Flying Tournament Gold Key นะ พอสะสมอันนี้ได้นะ ใช้ อ่า เขาเรียกเอาไปแลกเป็นกุญแจรถได้นะนี่ เมื่อสะสมนะ ได้สองชิ้น นะ ต้องมีสองชิ้นนะ กุญแจเนี่ย แล้วเราสามารถเลือกรถได้สามคัน ก็คือเลือกได้ทั้ง X Boat X Tube แล้วก็ X Wing เลยนะ อืม ประมาณนี้นะครับ แต่ต้องเป็น แอล อี โหมดใหม่นะ ต้องเป็น แอล อี โหมดใหม่นี่ เป็นโหมด Flying Tournament เท่านั้นนะครับ ส่วน เอ่อ เป็นสแตมสีเงินก็ได้เหมือนกันนะ แต่ถ้าเป็นสแตมเงินเนี่ย ต้องใช้ สี่ ชิ้น ถึงจะได้หนึ่ง Golden เอ่อ หนึ่ง หนึ่ง คีย์นะครับ สี่ชิ้นนะ ถึงจะได้กุญแจหนึ่งอัน แล้วก็มาแลกได้เหมือนกัน นี่ ประมาณนี้ แต่กุญแจก็ต้องใช้ สี่ กุญแจเหมือนกัน โอ้โห บอกเลยว่า สะสมก็ค่อนข้างใช้เวลานะ เพราะว่า แอล อี Flying Tour เนี่ย ก็จะมีแค่ช่วง วันเสาร์อาทิตย์ไหมนะ ถ้าตามสูตรเดิม นะครับ แล้วก็ ปล่อยดอกไอเทมนะครับ ก็คือ ไอเทมนี่เซต ของรถ Atomic ใช่ไหม Marcher นี้ หาได้จากภารกิจ Easter Taxi นะ แล้วก็อันนี้ก็ Atomic เหมือนกันนะ หาได้จาก Swan ครับ ก็คือเพิ่มแคปซูลเข้าไปนั่นแหละ ฮารุนะ Easter Taxi แล้วก็ Swan อ่า แล้วก็หัวข้อที่ห้าครับ ปรับปรุงระบบและแก้ไขบั๊กนะ ก็คือ หัวครบรอบสามปีนะ สามนิ้ว ให้แสดงผลออปชันเหลือแค่ Red เก้า Max เก้า Torque เก้า Boost Power สามเปอร์เซ็นต์ Boost Overdrive สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความพึงพอใจ ห้า แรงปะทะ ห้า นะครับ ประมาณนี้ นี่ อันนี้นะครับ โหมด แอล อี แบบใหม่นะ Flying Tour ตามนี้เลยนะ รายละเอียดก็คือ อ๋อ มีค่าธรรมเนียมด้วยในการใช้ลงเล่น แอล อี Solo Mode ก็คือใช้เงิน สองหมื่น เรนนะ ก็ไม่แพงนะ ลงได้อยู่แล้วทุกคน นะครับ สาย แอล อี ถูกใจนะฮะ ก็คือ <laughs> เปิดให้คนอื่นเขาเรียกอะไร เป็นแบบ Solo Mode นะฮะ นี่เป็น Solo Mode ก็คือลงแบบเปิดอิสระเลย ใครอยากลงเล่น ไม่ได้เป็นต้องมีทีม ก็มาลงเล่นได้นะ สนุกสนุก ไปหา เอ่อ ไอตัวเกมอะครับ เอามาตี มาเจาะเซตนะครับ ประมาณนี้ ต่อมานะครับ วางขายร้านค้ารายเดือนประจำเดือนธันวาคมนะ สองชิ้นนี้เป็นหลังคาเนาะ ผมลองใส่แล้วก็ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> เอ่อ ฟิล์ม เป็นฟิล์มเขียนคำว่า love นี่ก็คลาสสิกนะ ง่ายๆดี clean ๆนะครับ แล้วก็ล้อสี่อัน ล้อนี้ก็ ก็ dark dark ดีนะ มีแม็ก เอ่อ ไม่ใช่แม็ก ไอตัวดิสเบรกสีแดง นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ลายทั้งหมดสี่ลาย ลายนี้ลองหมดแล้ว สี่ลายนี้ก็ ไม่ค่อยชอบเหมือนกัน ไม่ใช่ทางผมเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็วางขายไอเทมนะครับ หนึ่งบวกหนึ่ง นะ ซื้อของตามนี้ ไอตัวนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจ อ่ ใบ ใบที่เอาไว้เพิ่มความเร็วนะครับ แพ็กเกจหนึ่งสองสาม แล้วก็เรนนะครับ ก็คือเงิน จิวเวลรี่ ก็คืออ่าใบคูณเพชรอัญมณีนะครับ แล้วก็ลูมาแบตเตอรี่นะครับ ก็คือแบตเตอรี่ อ่า แต่นี่มีของแจกช่วงสิ้นปีนะจ๊ะนะอย่าลืมนะครับ มา on เกมกันด้วยนะ ช่วงสิ้นปีนะฮะ ก็น่าจะแจกช่วง สามสี่สามเอ็ดหนึ่งช่วงนั้นแหละ อืม ประมาณนี้ครับผม โอเค patch ใหม่ ขออ่าน detail ที่ รู้สึกว่าจะกระทบกับคน จำนวนหนึ่งนะฮะ อยู่ในหน้าที่เขา แจ้งกันมา คือง่ายๆว่าอ่ะแจ้งเลยก็คือ เขาปรับให้ quest ประเภทกล่องนะครับ ให้ทุกคนในปาร์ตี้เนี่ย ต้องเข้าจุดทุกคนนะ อืม ก็คือง่ายๆว่าบอทสืบเนี่ย ก็คือจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ คนที่เปิด นักสืบทั้งหมดสี่จอแล้วให้คนอื่นมาวิ่งอีกคนนึงเนี่ยก็จะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าสืบเนี่ย สี่จอเราจะจอดอยู่นิ่งๆถูกไหมเราจะ ไปเข้าจุด มันก็จะช้าเนาะจะใช้เวลาเยอะนะครับ เอ ข้อมูลมันหายไปนะ ก็คือประมาณนี้แหละ ก็คือง่ายๆว่า บอทสืบจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ คนสายฟาร์มก็จะกระทบหน่อย คนที่ซื้อโน้ตบุ๊กมาหลายๆเครื่องก็จะกระทบหน่อยนะครับ ประมาณนี้ นี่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 เจอละ ห้าจุดสี่ นะครับ ปรับการเข้าเดสสุดท้ายของภารกิจประเภทส่งของ เดี่ยว ทุกตัว ให้เข้าเดสสุดท้ายพร้อมกันทุกคน จึงจะจบภารกิจได้ อ่า นี่แหละ ก็คือ นักสืบแหละ เอาง่ายๆตรงๆในการที่เราจะ เปิดโน้ตบุ๊กหลายๆเครื่องเนี่ย ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าต้องเข้าจุดสุดท้ายทุกคนนั่นเองนะครับ ก็ ทางทีมงานเขาก็น่าจะสนับสนุนให้ผู้เล่นแบบ เอ่ออย่าปั๊มเงิน เอ็ม กันเลยอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น ใช่ให้ให้ให้คนหันมาเล่นเยอะๆนะครับ ให้เปิด สืบ ต้องตีกันห้าคนอ่าหรือไม่ก็ไปวิ่งหนุ่มโชคเลือดแห่ครับหนุ่มโชคลางนะไปวิ่งปาร์ตี้เออไปวิ่ง quest คนเดียวอ่ะ เขาจะเพิ่มอัตรา drop ให้สูงขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เสียใจด้วยนะครับสำหรับสายฟาร์มสืบทุกคนทุกท่านนะฮะ ก็ โอ้โหเห็นขาย ไอ ดี กันระนาวเลยนะครับ ไอ ดี ไก่จอดสืบเรื่องสามห้าบวกบวก ตอนนี้ถูกมากเลยนะ ตัวหนึ่งคือ ห้าสิบบาทเจ็ดสิบบาทก็คือเคยเห็นนะในกลุ่มนะ โอเค ราคาของก็ติดตามตลาดกันด้วยนะ เพราะว่าราคาของคือปรับลงกันค่อนข้างเยอะเลยนะ อืม ใครตามราคาของไม่ทันก็ติดตามอัปเดตในราคากลุ่มบ่อยๆนะ โอเค ส่วนราคา M ก็ยังไม่ขึ้นนะณณตอนนี้ที่ผมทำคลิปคือวันที่ สิบสอง นะ ก็คือ ราคา M ตอนนี้ก็ประมาณ แปดจุดสี่ แปดจุดห้า นะ ไม่เกินนี้นะ ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่นะ อืม อีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่า มี กิจกรรมนะครับ ตีบวกด้วยนะครับ กิจกรรมตีบวกนี่ One Click Boom Event นะครับ ก็คือรางวัลก็ เหมือนเดิม เอาง่ายๆ รางวัลเหมือนเดิม คือทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ ก็คือ ให้แคปหน้าจออัตราการบวกเนี่ยต่ำกว่าเนี่ยเอาง่ายๆว่า safe ก็คือต่ำกว่าเก้าถึงจะมี สิทธิ์เข้าร่วมรับรางวัลนี่ ถ้าเกิดรถติดบวกสิบเอ็ดนะครับ ก็จะได้ เอ่อล้อแมวบวกสิบนะครับ แล้วก็ลายตีบง แล้วก็หลังคาเบบี้นะครับไอ้ตัวนี้ ไหนวะนี่นี่ตัวนี้ แล้วก็แคปซูลห้าเม็ดนี่ แต่จำกัดจำนวนสี่สิบรางวัลเท่านั้นนะ ของรางวัลบวกสิบเอ็ดนะครับ ส่วนรางวัลบวกสิบสองนี่ก็จะได้ล้อ ที สามเจ็ด Red Ribbon นะครับ แล้วก็ หลังคาหรือล้อก็ได้นะ ล้อแมวเนี่ยบวกสิบสอง หนึ่งชิ้น ลายเหมือนกัน แล้วก็ อ่ากุญแจไบโอนิก เลเวลสี่สิบนะครับ ไอ้กุญแจนี้ก็น่าจะ แปดเก้าร้อยพันหนึ่งประมาณเนี้ย อืม แล้วก็แคปซูลแดงนะ แคปซูล V สิบเม็ดครับ จำกัดของรางวัลอยู่ที่สามสิบรางวัลนะฮะ ประมาณนี้ แต่หลังคาไม่เหมือนอันเมื่อกี้นะ อันนี้เป็นโรแมนติกคิว ฮิปโปแลม ไหนว่า นี่นะ <laughs> โอ้ มาหน้าอ้วนมาเลยนะครับ ส่วนรางวัลบวกสิบสามนะ ก็จะเป็น แม็กคันไซไอซ์ไวท์นะ หรือว่าเลสเลือกรับหนึ่งวงนะ แล้วก็เลือก รับหลังคาหรือว่าล้อแมวบวกสิบสี่นะครับ โอเค แล้วก็จะเป็นแคปซูลสิบห้าเม็ดกุญแจ อ่ารัชดา ไม่ใช่นะครับ กุญแจโพไซดอนนะ โอเค แล้วก็เป็นโพลิไซเรนก็คือวอร์ดีเคนี่ แล้วก็ อ่าโคโดหนึ่งอันจำกัดจำนวนทั้งหมด ยี่สิบ รางวัลนะครับ ตอนนี้ก็คือยังไม่มีคนส่งเลยนะ ที่ดูมา โอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อมารางวัลบวกสิบสี่นะ ก็คือ อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าไม่ใช่คนที่เอารถบวกสิบสามตีคลิกเดียวขึ้นสิบสี่ไปรับรางวัลนี้ไม่ได้นะ ต้องอ่านรายละเอียดของกิจกรรมดีๆนะ อ่ารางวัลบวกสิบสี่นะครับ ได้ไอ้แม็กทีสามเจ็ดหนึ่งวง แล้วก็เลือกรับล้อหรือหัว แมวบวกสิบหกนะครับ แล้วก็แคปซูลยี่สิบเม็ด กุญแจแอสซัสซินหนึ่งดอกนะครับ ก็โพวอลโพที่สองโอ้โหวันนี้แพงเหมือนกันนะ แล้วก็ลายโคโดคาร์บอนนะครับ แล้วก็หัวนี่ โพลีคอโพลีคออีเวนต์ไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือมันบวกแม็กร้อยหนึ่งไอหัวเนี่ย จำกัดจำนวนแค่สิบรางวัลเท่านั้นนะ ก็คืออันนี้ผมเห็นยังไม่มีเคยมีใครได้นะ ไอ้รางวัลบวกสิบ สิบ สิบสี่เนี่ย เพราะว่าเงื่อนไขมันค่อนข้างยากนะครับ โอเค ต่อไปครับคือเป็นรางวัลบวกสิบห้านะครับ เป็น อ่า ที สามเจ็ด Red Rim นะครับ และก็ได้ล้อและหัวแมวบวกสิบแปดนะ นี่ แถมยังได้หัววัวบวกสิบหกด้วยนะครับ ก็คือหัวเนี่ยบวกแม็กร้อยหนึ่งบวกสิบหกด้วย โอ้โห แล้วก็แคปซูล V ครับ สามสิบชิ้นนะครับ แล้วก็ล้อ เออ วอนะ วอ ดี เค สอง นะ แล้วก็คอนโดคาร์บอนนะครับ กุญแจรถ Thunder นะ คันนี้ก็ตอนนี้มีแค่คันเดียวในเซิร์ฟนะ เนี่ย เป็นตระกูล Lamborghini เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็น อ่า ป้ายฟิล์ม ที จี เอส สองพันเก้า จำกัดจำนวน ห้ารางวัลนะครับ ก็อันนี้ก็ยากโคตร <laughs> ไม่น่าจะมีใครได้นะ เอามาขายฝันนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่รางวัล Lucky Draw นะครับ คนที่เข้าร่วมรางวัลก็คือ เอ้ย คนที่เข้าร่วมไอ้กิจกรรมตีบวกก็จะมีสิทธิ์ได้กล่องนกเขียว สิบห้า รางวัล กล่องเพชรสอง สิบห้า รางวัล ล้อสีทองนี่ สิบ รางวัล แล้วก็เพชรสตอร์มิเกิล สอง รางวัลนะครับ แล้วก็เกมพาวเวอร์บวกสาม แปด รางวัล เกมพาวเวอร์บวกสี่ ห้า รางวัล เกมพาวเวอร์บวกห้า อีกสามรางวัลครับ ประมาณนี้ แล้วก็รู้สึกว่ามีหนึ่งกิจกรรมสำหรับรถ อาร์ สามสอง นะ นี่ คือให้ให้เราตีรถ อาร์ สามสอง นั่นแหละ ตีปุ๊บรับรางวัลได้เลย แต่รถ อาร์ สามสอง อ่ะ บวกสิบ นี่ บวกสิบ ก็ได้รางวัลแล้วนะ นี่ ได้ไอ้คาโกคิดสิบชิ้นนะ คนที่ตีบวกสิบก็ได้นะ อ่า แล้วก็คนที่ตีบวกสิบเอ็ด ก็ได้แคป V สิบเม็ด แคป อ่า บิ๊กลัคกี้อีกห้าชิ้นนะครับ บวกสิบเอ็ด นะ ส่วนรางวัลบวกสิบสอง นะครับ ได้ อ่า แสนลัคกี้ สิบสี่ วันนะ กล่องนกเขียว สาม กล่อง แล้วก็กล่องบวกใหญ่ สาม ชิ้น ไอ้นี่นะ แล้วก็กล่องกันแตก สอง นี่ อ่า นี่ สาม อัน แล้วก็กล่องกันแตก สาม อีก สาม ชิ้น ประมาณนี้นะครับ อ๋อ แล้วก็นี่ด้วย เพิ่มเติมคนที่ตีรางวัล เอ่อ ตีรถ อาร์ สามสอง ติดบวกสิบสอง นะ จะได้ชุดแต่งไปด้วยนะ แต่เพิ่มเติมนะ ของรางวัลจะได้รับเป็นขั้นบันได ถ้าใครตีบวกถึง สิบสอง จะได้รับของรางวัลอันดับที่ สิบเอ็ด และ สิบ ด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่ตีบวกถึง สิบสอง จำนวน สิบ คนแรกนะครับ จะรับชุดแต่งเพิ่มด้วยนะ นี่ ชุดแต่งได้ฟรีเลย อย่าลืมนะว่าคนที่ตีบวก สิบสอง ติด หรือ สิบเอ็ด ติดก็ตาม คุณได้รางวัลทุกรางวัลเลย ก็คือตีบวกสิบก็ได้นี้ ตีบวกสิบเอ็ดก็ได้ทั้งอันนี้ แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับ คือได้ได้หมดเลยอะง่ายๆนะครับ ก็ใครมีรถ อาร์ สามสอง นะ ไป ไปลองตีบวกกันได้นะ เข้าร่วมกิจกรรมประมาณนี้ครับผม เอ่อ มีเงื่อนไขอื่นๆไหม ไม่น่าจะมี จำนวนวันที่ล่ะ หมดวันไหน อ่า นี่ครับ ก็คือกิจกรรมเริ่มวันที่ สิบ ถึง สิบเจ็ด เนาะ ก็คือแค่ เจ็ด วันเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้ครับผม โอเค มาสรุปการอัปเดต patch เท่านี้นะครับ ยังไงฝากติดตามช่อง JJameSS ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ